สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพิมพ์นะคะ พิมพ์มาที่ หาดอำเภอ หาดอำเภอนะคะ จะมีทุ่นลอยน้ำที่เขาสร้างกัน เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเรามาตำส้มตำกินกัน <laughs> เดี๋ยวเอาบรรยากาศไปฝากนะคะ ตามมาเลย มีฉมังมีฉมัง เอาละค่ะทุกคนนี่คือ ส้มตำกลางทะเลนะคะ อร่อยมากนะคะ
แสบแป้ตา
อย่าถ่ายมือนะคะ มือไม่สวย แล้วเราก็จะใส่ผักอะไรบ้างแล้ว ถั่วพลูนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ น้ำใสมากๆเลยอ่ะ วิวดีเวอร์ สงสารลุงจังเลยอ่ะ
หายไป
เดินไวอ่ะน้องหนูเดินไวอ่ะ โอ้ มุมนี้สวยจ้า
เขามาตรงนี้หรือเปล่าพิมพ์ เขามาสร้างตรงนี้ ตรงนี้สร้างไว้แล้วบอก
ฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยมาตรงนี้เลยนะ
เอาเหรอ
ไปตรงนั้นแค่ตรงนั้นน่ะ
ตอนแกมามันมีตรงนี้ปะ มีเหมือนกันใช่ปะ
มี จุดชมวิว หาดบ้านอำเภอ ตัวอักษรก็จะหายบ้างนะคะ ตามกาลเวลานิดนึง โอ้วิวดีเนอะ
เนาะตรงนี้เย็นจังเย็นกว่าตรงนู้นอีก